สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันใน ว่ากันได้เรื่องของทองคำ นะฮะเมื่อวานที่โพสต์ไปในเพจนะครับ เป็นรูปภาพทีนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเรื่องของทองคำเมื่อคืนแล้วก็ตอนนี้มีออเดอร์ที่กำลัง run อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกัน ในในเรื่องแรกก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเทรดเดอร์ที่ติดตามแล้วก็ยังไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับอันนี้จะเป็นการรีวิวสาเหตุที่เข้าออเดอร์ จะมีประโยชน์ในเรื่องของ คือคนดูหรือเทรดเดอร์ที่ดูอยู่จะเอาไปปรับใช้ได้ อาจจะมีประโยชน์ต่อ ต่อเราเนาะ <coughs> อาจจะไปปรับกับเทคนิคเราหรืออะไรก็ลองดูเผื่อเผื่อมีประโยชน์นะครับผมก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับว่ามันก็จะมีแต่ละสถานการณ์ สาเหตุมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะเราดูติดตามกันไปเรื่อยๆเผื่อจะเก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็กลั่นกรองมาเป็นระบบของเราเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูในทองคำนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าผมวางแผนไว้ก็คือสองโซนนี้นะครับที่ตี order block ไว้นะครับ อ่ะอันดับแรกนะครับเราลองมาดูใน สาเหตุที่เข้าออเดอร์แรกนะครับ คือตรงนี้เขาเป็นเอ่อเทรนขึ้นมาเป็นแบบ trend line นะครับขึ้นมาเป็นแบบ trend line ทีนี้ในทาง smc เนี่ยนะครับเราจะมอง trend line เนี่ยเป็นสภาพคล่องนะครับผมก็เลยตีเอ่อตี trend line ไว้ตรงนี้นะครับแล้วแล้วแล้วเขาหลุดมานะฮะ <coughs> พอเขาหลุดมาเนี่ยนะครับ เราก็รอด้านล่างอยู่แล้วนะครับปกติเนี่ยถ้าในทางที่เขาเอ่อเทรด trend line กันเนี่ยเขาจะรอ sell ถูกไหมครับ เขาจะรอ sell ตรงนี้คือตรงนี้เขาก็จะได้ออเดอร์ sell ลงมาเนี่ยนะครับ อ่าแต่เรานี่จะได้ก่อน เราเน้น buy เพราะว่าผมดูแล้วว่าเออ มันน่าจะเคลียร์ ออเดอร์พวกนี้นะครับแล้วแล้วกลับมาเป็นสภาพคล่องทีนี้เนี่ยเอ่อผมจะย้อนกลับไปให้ดูก่อนว่าคนจะงงว่าอันนี้มันคือ order block อะไร นะครับทำไมถึงตีแบบนี้แต่ผมจะไปดูใน เอช สี่ ให้ดูนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยใน เอช สี่ เนี่ยนะครับ มันมี order block อยู่สองโซนนะฮะ มันมี order block อยู่สองโซนเห็นไหมครับชัดๆมันมี order block อยู่สองโซนนะครับแล้วก็มี liquidity รออยู่โซนเนี้ยผมเลยรอที่จะ buy นะครับอ่าทีนี้พอราคาเขาลงมานะครับอ่าแล้วเรากลับไปที่สามสิบเหมือนเดิม พอราคาเขาลงมานะครับปกติเทรดสั้นเนี่ยผมจะเทรดในสามสิบนะครับ จะมีในทองคำนี่แหละที่เราจะเทรดใน เอ็ม สามสิบ พอราคาลงมาปุ๊บใน เอ็ม สามสิบ ใช่ไหมครับเราก็ย่อยไปดูช่วงที่เขาลงมานะครับ ช่วงที่เขาลงมาตรงนี้ผมก็ไม่ได้ pending ไว้นะครับ ไม่ได้เข้าตรงนี้ จะบอกว่าเออทำไมเราไม่ได้เข้าที่กรอบ เพราะว่าอ่าเดี๋ยวกำลังจะบอกสาเหตุ ทีนี้เนี่ย checklist อันเนี้ยก็จะเป็นอีก checklist หนึ่งที่มันที่มันไม่ใช่ที่ผมเคยอธิบายมาก่อนหน้านี้ที่มันจะเป็นลักษณะแบบว่าอ่าเปลี่ยนโครงสร้างอย่างนี้อ่าโทษที เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มือลั่นนะฮะ ที่เป็นการแบบเปลี่ยนโครงสร้างแบบคล้ายๆ คิว เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยจะไม่ได้ใช้อันนี้ นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งในรูปของ Price Action อ่ะคนที่รู้ก็ คนที่รู้ก็ก็จะอ๋อนะครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ก็คือสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในคอร์สนะครับ คือพอดีผมมีคนจองคอร์สแล้วก็เลยแบบพูดมากไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ พวกรายละเอียดลึกๆ แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องผิวเผินทั่วไปที่คนจะมองออกนะครับ ว่าเป็นเป็น price action อะไรนะครับ อ่าทีนี้เนี่ยใน M ใน เอ็ม ห้า เนี่ยเราก็ดูว่าเขาจบเป็น price action นี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อเราไปดูใน เอ็ม สิบห้า อีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย เอ็ม สิบห้า เขาก็จบเป็น price อีกอีกอีกแบบหนึ่งที่ซึ่งมัน confirm ในทางเดียวกันนะครับ ผมเลยตัดสินใจเข้าออเดอร์แล้วก็ เอส แอล ไว้ที่ด้านล่างของแท่งเทียนตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็น setup ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า ที พี เนี่ยนะครับ จุดสำคัญอยู่ตรงที่ ที พี นี่นะครับทำไมผมถึง ที พี แม่นทำไมถึง ที พี ตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะมีความข้องใจอยู่ว่า เอ๊ะทำไมถึงแม่นจังทำไมไม่เก็บข้างบนอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเอาแค่ตรงนี้อ่ะ จะมาไขไขข้อข้องใจตรงนี้กัน คือการหาเอ่อ ที พี เนี่ยนะครับ ผมจะเล็ง order block ฝั่งตรงข้ามจำได้ไหมครับ ที่ผมที่ผมจะพูดมาเรื่อยๆเลย ทีนี้เนี่ย อันเนี้ยคนได้ดูคลิปนี้เนี่ยจะได้จะได้ความรู้เพิ่มเติม นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่ติดตามผมก็แล้วกันเนาะ อ่ะทีนี้เนี่ย <coughs> ไม่ใช่ order block อย่างเดียวที่เราจะใช้สังเกต ที พี ได้นะครับ สาเหตุที่ผมตีเส้นไว้ตรงนี้แล้วตั้ง ที พี ตรงนี้เนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ จำให้ดีนะครับ มันจะมีประมาณ สี่หัวข้อเลย ผมผมพูดให้สี่หัวข้อเลยในหลักที่ผมกำหนด ที พี ตรงนี้ ถือว่าเป็นคีย์แพงไปก็แล้วกันนะครับ อ่าผมผม <coughs> ตี trend line ยาวไปเนี่ยครับ คุณเห็นอะไรไหมครับ ตี trend line ยาวไปเนี่ยนะครับ มันจะเป็นจุด sell จำจำได้ไหมครับ เวลาคนที่เขาเทลอ่าเล่น trend line เขาจะ sell เวลาหลุดกรอบออกมาเขาจะ sell ตรงนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เป็นจุดที่เราต้อง save ในการปิดออเดอร์ อันนี้ข้อแรกนะครับ ข้อที่สองนะครับอ่าเดี๋ยวเคลียร์นี้ออกก่อนนะครับ ข้อที่สองนะครับอมของดีนะเนี่ยใครได้ดูถือว่าโชคดีอ่าข้อที่สองเนี่ยนะครับ คุณเห็นไหมครับว่าเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ แล้วเขาเสียโครงสร้างลงมา เสียลงเสียโครงสร้างลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีอีก อย่างหนึ่งก็คือ คิว เอ็ม นะครับ คิว เอ็ม เนี่ยเวลาที่เขาจะ sell คิว เอ็ม กันเนี่ยครับ หมายถึงว่าตรงเนี้ยเขาจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงถูกไหมครับ เขาจะ sell กัน อ่ะเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอลากก่อน ลากมาถึงจุดที่เรา ตรง low ที่เขาลงมานะครับ ที่เราเข้าออเดอร์แล้วเนาะว่าเราจะเล่น TP ที่ไหนดูไหมครับ โซนนี้นะครับ จะอยู่ในโซนของ คิว เอ็ม เป็นช่วงอ่าเลย ห้าสิบ ขึ้นไป ก็จะเกี่ยวกับเรื่อง Premium Discount อีกนะฮะ อันนี้ก็คือแบบซ้อนให้เลย คิว เอ็ม เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะปิดที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด กันนะครับ นะฮะทีนี้เนี่ย มีอะไรให้ผมสังเกตอีก คือจุดเนี่ยมันเป็นจุดที่ต้องต้องลังเลแล้วถูกไหมครับ จะต้องแบบว่า safe แล้ว ถ้าผมไปกำหนดที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นี่นะครับ ผมก็อาจจะไม่ถึงถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยเหตุผลถัดมาเนี่ยนะครับ เราย่อยไปดูนะครับ ผมเล็งเห็นตรงนี้ที่มันเป็นเข็มใช่ไหมครับ แล้วก็มีเข็มตรงนี้ใช่ไหมครับ เราลองย่อยไปดูใน time frame เล็กๆว่าเขามีอะไรอยู่ ถ้าเรามาดูใน time frame เล็กๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนแนวรับนะครับ นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับ พอนึกพอเห็นภาพไหมครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อน คุณเห็นเห็นภาพแนวรับแนวต้านไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นภาพแนวรับแนวต้านไหมครับ ผมถึงเลือกที่จะปิดตรงนี้ นะครับ ส่วน อีกหัวข้อหนึ่งหัวข้อสุดท้ายนะครับ <coughs> ทองคำเนี่ยนะครับ คุณจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาเนี่ยครับวิ่งตามราคานะฮะเวลาคุณเทรด สินทรัพย์อื่นคุณจะไม่พูดถึงราคาถูกไหมครับ มันจะราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เราไม่เคยสังเกตเลยว่าตอนเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร อี ยู อยู่ที่ราคาเท่าไหร่จะไม่มีใครพูด แต่ว่าทองคำเนี่ยจะมีเรื่องราคาของมาเกี่ยว เพราะนั้นเนี่ยมันจะมีจิตวิทยาในเรื่องของ ตัวเลขราคานะครับ เลขท้วนเลขหลักห้าคุณเห็นไหมครับว่าผมตั้ง TP ที่ สองสามสองห้า อันนี้เป็นอีก key หนึ่งนะครับในการเทรดทองคำคุณต้องจำไว้ว่า ราคาที่มีนัยยะเนี่ยเป็นเลขกลมๆนะฮะเป็นเลขกลมๆเป็นเลขท้วนๆหรือเป็นเลขห้าอย่างเงี้ยนะครับผมผมจะให้ความสำคัญ อันนี้เป็นเป็น trick หนึ่งนะครับ ก็เอาไปใช้กันได้นะครับ ในการดูจุดเข้า แล้วก็จุดออกหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเป็นหลักใหญ่ที่ผมใช้ปิด TP แล้วก็ แล้วก็ได้ผลจริง ๆนะครับ เพราะว่าแต่ผมไม่ได้ sell ลงมานะนี่ผมผมไม่ได้ sell ลงมา แต่ว่า <coughs> ผมเนี่ยวางแผนไว้สองบล็อกก็คือ พอทีนี้พอเขาลงมาเนี่ยนะครับ ตอนแรกผมกะจะเติมไม้แต่ผมก็ไม่กล้าเติม ถ้าเติม buy นี่มันสวนแน่นอน เพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นขาลงแล้วเอาจริง ๆ นะครับ ตรงเนี้ย time frame สามสิบ เองเนี่ยเขาเป็นเทรนขาลงนะครับ เป็นเทรนขาลงนะครับสวิงนี้เขายาวมากเลยนะครับยังยังยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาขึ้น นะครับ ตรงนี้มันเป็นแค่สวิงย่อยเอง นะฮะทีนี้เนี่ยที่ผมกล้า buy ก็เพราะว่ามันเป็น demand ใน time frame เอช สี่ ถูกไหมครับ อ่า demand ใน time frame ใหญ่จะมีผลกว่า time frame เล็กเสมอ นะครับ จุดเข้าจุดออก นะฮะอ่าคุณจะเห็นความสัมพันธ์แล้วใช่ไหมครับ ในสาเหตุที่ในการเข้าออเดอร์ นะครับ ค่อยๆ เจอภาพหลากหลาย ค่อยๆเก็บประสบการณ์ ค่อยๆเก็บข้อมูลไปนะครับ เดี๋ยวมันจะตกผลึกเองนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ พอชน TP มาแล้วเนี่ยก็คือผมก็ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะเร็วขนาดนี้พอดีว่ามันมีข่าว พี พี ไอ นะครับ ก็เลยแบบ ปึ้งแป๊บเดียว TP เลยนะฮะ อ่ะโอเค เหตุผลในการ TP ตรงนี้ก็น่าจะไขข้อข้องใจได้นะครับ ว่ามี สี่ เหตุผลหลักๆ ก็คือในเรื่องของ trend line ในเรื่องของตัวเลข ในเรื่องของแนวรับแนวต้านนะครับ ในเรื่องของ pattern กลับตัวของ คิว เอ็ม อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะฮะตอนนี้ที่ผม run อยู่เนี่ยนะครับ <coughs> อันนี้นี่เป็นการเข้าคล้ายๆกัน การ confirm คล้ายๆกันนะครับ เป็นเรื่องของ price action นะครับ ก็ยัง run อยู่ แล้วก็ผมเนี่ยรอ TP ที่ตรงนี้นะครับ <coughs> รอ TP ที่ตรงนี้ก็คือว่าตรงเนี้ยมันเริ่มเป็นเทรนขาลงจะพูดว่ามันเป็นเทรนย่อยอ่ะเหมือนเหมือนจะลงมาแล้วถูกไหมครับ ซึ่งซึ่งตรงกันกับใน time frame เอ็ม สามสิบ เนี่ยนะครับเขาจะอาจจะลงต่อเนื่องไปก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยที่ยังเน้น buy อยู่คือผมยังเชื่อใน demand time frame ใหญ่อยู่นะครับ คือเทคนิคที่ผมเล่นนะครับ เพราะว่า time frame ใหญ่ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะต้องคุณต้องยอมรับตรงนี้ถูกไหมครับ อ่า ทีนี้เนี่ย <coughs> เราก็ต้องเล่นให้ถูกจังหวะ คือถ้า time frame เล็กเนี่ยเขาจะลงจริงๆ สุดท้าย time frame ใหญ่มันก็จะกลายเป็นลงตามถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยในเมื่อ time frame ใหญ่ยังไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างเนี่ยนะครับ ผมก็ยังต้อง buy at buy ไว้อยู่นะฮะ โอเค จริงๆเนี่ยเราจะเล่นแบบ buy แล้วก็ sell ลงมาอย่างนี้มันก็แบบก็จะซิ่งเกินไปนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบว่าโอ้แม่นเกินเทพเกินอีกนะฮะโอเคสาเหตุที่เข้าก็เป็น price action นะครับ price action แล้วก็ปิด TP ตรงนี้ สาเหตุที่ TP ตรงนี้ก็คือว่าอย่างที่พูดเมื่อกี้ก็คือว่ามันเหมือนจะเป็นสวิงลงลงมาเรื่อยๆแล้วเนาะมันเป็นเหมือนจะสวิงลงมาเรื่อยๆ ผมคิดว่าเขาจะมาแค่ช่วงนี้เนี่ยนะครับ อาจจะลง ก็อาจจะหรืออาจจะขึ้นไปเลยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าก็เป็น demand ใหญ่อาจจะผลักขึ้นไปได้เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้อง play safe นะครับ เราต้อง play safe สาเหตุที่ปิดตรงนี้เป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้อผมปกติผมก็จะปิดเนื้อสวิงนี่แหละครับ แล้วก็ใน time frame เล็กๆเนี่ยนะครับ ลองย่อยไปดูนะครับ time frame ห้า นาทีเขาก็จะมี order block ซ่อนอยู่ เห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้นี่แหละครับที่ทำให้ผมเลือก TP ตรงนี้นะครับ แล้วก็กำไรขาดทุนเนี่ยมันก็ สามจุดหก ผมก็โอเครับได้นะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับสำหรับทองคำ run ยาวๆนี่ก็เอาใจไม่ถูกเหมือนกันทองคำไม่เหมือนคู่เงินนะ เพราะว่าคู่เงินถ้าเขาไปเขาก็ไปตามทิศทางของเขาดุยๆๆไปเรื่อยๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคำถามก็เหมือนเดิมถามมาได้เลย แล้วก็คอร์สที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยเป็นเป็นคอร์สออนไลน์เนี่ยนะครับที่เป็นคลิปเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเสร็จก็จะรีบมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ารู้สึกว่าเดี๋ยวจะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น เป็นเป็น ของขวัญให้กับคนที่ติดตามนะเพราะว่าเพจเรามีคนติดตามน้อย มันเป็นเพิ่งเริ่มเนาะก็จะเหมือนกับว่าคนที่โตมากับเราช่วงแรกๆนะช่องอาจจะโตวันข้างหน้าอาจจะโตไปหรือไม่โตก็แล้วแต่แต่ว่าผมขอบคุณ สองสามร้อยคนตรงเนี้ยที่มากดติดตามผมเนี่ยนะครับ อาจจะมีแบบว่าเอ่อ ราคาพิเศษให้สำหรับยี่สิบคนแรกหรือสามสิบคนแรกหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกทีเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้จะจบยังไงนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะน่าจะน่าจะถึงน่าจะไปถึงแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็ได้ไปอ่าห้าแล้วอะเนาะแล้วก็ถ้าเสียตรงนี้ก็จะเป็นเหลือสี่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงพอร์ตก็ยังยัง ยังก้าวหน้าอยู่ นะครับ เออแล้วก็โบรกเกอร์เนี่ยนะครับแนะนำ HFM นะครับที่ผมใช้เนี่ยคือคือ จะพูดว่ายังไงอ่ะประทับใจครับประทับใจเพราะว่าราคงราคาเนี่ยก็คือตรงมาก spread ก็แคบ Swap เนี่ยเอ่อไม่เสียนะครับ เทรดข้ามวันอย่างผมเนี่ยสาย run อยู่แล้วใช่ไหมครับบางทีเราเล่น เอช สี่ แล้วก็เล่นอ่า RR อย่างเงี้ยไกลๆจนจบสวิงอย่างเงี้ยก็ไม่เสีย Swap นะครับ ก็จะสบายใจหน่อยนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังหวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์นะครับกับเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะครับขอบคุณคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะครับ รบกวนหน่อยได้ไหมครับไปกดติดตามเพจ Facebook หน่อยได้ไหมครับคนติดตามน้อยมาก น่าสงสาร นะฮะรบกวนหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ